แต่พอมีคนทักก็เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
แต่ถ้ามันไปอยู่ตรงช่วงการกระทำอะครับ
การกระทำก็หมายว่าได้ลงมือทำไปแล้วไง
อ๋อทำไปแล้ว
เขาไม่ใส่ใจ
แต่เขาทำแบบไม่ใส่ใจมันก็เลยล้ม
อ๋อเพราะมันอยู่ใน
อันนี้ความคิดอะล้มไม่เป็นไร <laughs> ไม่เจ็บตัว
แต่การกระทำ
<laughs> แต่มันเสียเวลา
อ๋อ
เสียเวลาเรียนไม่เจ็บตัวแต่เสียเวลา
ของป๋า เรามาดูเลย
อ๋อถ้าคิด
ป๋าที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ตอนเด็กๆนี่ ป๋านี่เป็นเด็กดื้อ เห็นไหม28101เนี่ย
อ๋อนี่
เด็กดื้อ
28101
เด็กดื้อนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่เท่าไหร่หรอก ใช่ไหมแต่พอวัยรุ่นเนี่ย แบบ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวน่าดูแล้วเนี่ย เขาจะแบบ ถ้าแบบว่า เหมือนกับเปลี่ยนงานเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนสถานที่อะไรไปอยู่เรื่อยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย นะครับพอมาทำงานก็ เขาเรียกว่า ทำอะไรนี่เหมือนผู้รู้อะรู้เยอะแล้วก็ ยังเป็นแบบ เป็นลูกน้องเขาเหรอต้องหาเงินอะไรไปช่วยเหลืออะไรเขาเยอะนะฮะ ตอนนี้ป๋านี่อายุเท่าไหร่ละ
70เริ่ม
โอ้ 70มานี้ละนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็คือการสะสม
แล้ววานโน่นแล้ว
มาถึงตรงนี้ก็มาเป็นระดับแต่ตรงเนี้ย <coughs> คือรหัสของอะไรครับ รหัสของ
ตั้งแต่
เจ้าอาวาส
ร้อน
เป็นรหัสที่จะต้องมาเหมือนกับ ถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆของโปรตุ้ยที่ตีความออกมานะครับที่แบบไปศึกษามาก็เป็นรหัสที่ว่าเรามีสัญญา บุญสัญญาธรรมที่ว่าภาระเรายังไม่เสร็จเลยต้องมาเกิดชาตินี้เพื่อมาต่อภาระ มาทำให้เสร็จนะครับมันถึงเกิด246ขึ้นมาที่ต้องไปช่วยเหลือผู้อื่น แต่ป๋าเทพเนี่ย เขาจะตอนนี้เขาจะมีเซนส์257นี่คือการมีเซนส์
257กัน
ใช่ไหม เขาจะมีเซนส์ นะ มีพลังงานเบื้องบนมาช่วยเหลืออยู่แต่เขาไม่ระบุแต่ทีนี้ตรงนี้จะระบุเป็นด้านของฤทธิ์เดช เขาจะชอบทางนี้ ทางฤทธิ์เดช นะครับ เพราะฉะนั้นภาระที่เกิดมาเพื่อ มารับใช้ผู้อื่นเนี่ยนะครับมาต่อเนื่องเนี่ย ก็หมดตอนอายุ40ละ
หมดตอนอายุ40
ใช่ภาระนี้ท่านทำหมดละ
อืม
เพราะตรงนี้มันไม่มีละที่จะต้องไปรับใช้เขามันมาตกตรงนี้ละ
46 6อ่ะมันไม่มีละมันหมดที่ตรง พอหลังจาก41มันก็ไม่มี
เห็นไหมมันเริ่มเปลี่ยนแปลงเลยพอหมดภาระทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงเลยวิถีชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงเลย นะฮะเหมือนกับได้รับอิสระ ต่างๆแต่ก็ยังแบบ มันมาเหนื่อยอยู่กับภาระที่ติดพันอยู่เนี่ย ที่เราต้องรับผิดชอบหลายอย่าง
ภาระ
แต่เขาจะสามารถ พัฒนาตัวเองมาเป็นแบบ ใหญ่ได้ นะครับ เหมือนกับว่าโอเคมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยถ้าเรียนให้แบบรู้จริงรู้ลึกรู้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเป็นพ่อหมอได้เพราะบุคลิกให้ นะครับ
ได้ค่ะ
ครับแล้วก็ ไปพัฒนาอีกทีนึงก็คือเลขหนึ่ง ที่เกิดขึ้น
ก็ยังมีอยู่
พัฒนาบุคลิกตัวเอง
ตัวเอง
พัฒนาคือไปจัดการพัฒนาบุคลิกของตัวเอง
อ๋อ ตัวเอง
ให้มันมาแนวทางนี้ไปเลย
อืม
นะบางคนนี่เห็นไหมบางคนเป็นพราหมณ์ที่วัดป่าแดด ขับรถเก๋ง
โอ้
รายได้เป็นล้าน
ความพิธีใหญ่ๆเขาก็รวยกันหมดเลย
พราหมณ์ แล้วก็ อาจารย์พรสวรรค์ จากผู้จัดการแบงก์ก็เปลี่ยนเป็นพราหมณ์ ที่วัดศรีสุพรรณ
เดี๋ยวนี้พราหมณ์เขาทำเป็นชุดร่ำรวยหมดเลยครับ
โอ้โหเป็นชุดเลย
ร่ำรวยหมดเลยครับ
มาถึงเสร็จ
ทำพิธีทำอะไรนี่เปิด
โอมสเสียอะไรเรียกปุ๊บปุ๊บ
ยิ่งสายมูเยอะ
โฮมะโฮมะอะไรมาเสร็จอ่ะ เท่าไหร่350เรียบร้อยแล้ว
เขาทำพิธีเป็น
เห็นไหมกระซิบข้างหูอะไรนะ
ก็อยู่ได้
วัด บอกหนูให้ไปบอกว่าพิฆเนศนะ
เขาบอกว่า พอคนขึ้นมา
ชุดละ10คนครับเข้ามาชุดละ10คน
เป็นพราหมณ์
คนละ350 3,000ละ
เลยเกา
ครับ
แล้ววันหนึ่งเท่าไหร่
ถึงชั่วโมงอะ
ผมไปเขาบอกว่าคิวอีก3เดือนได้
ถูก
ใช้เวลาไม่ถึง10นาที
เดี๋ยวก่อนนะ
วัดป่าแดดเดี๋ยวนี้สร้าง วิหารไม้สักเกือบเสร็จละ ม่อนอะไรนะ ม่อนกุเวน ท้าวเวสสุวรรณ ผมไปตอนสร้างใหม่ๆแต่ไปตอนนี้ ฮาดูฮาลา
สายมูเยอะครับเดี๋ยวนี้
สายมูตอนนี้เกิดใหม่อีกแล้วแมงสีหูสีตา
แมงสี่หูสี่
แมงเหรอคะ
เขาเป็นสัตว์ในตำนานของทางเหนือ คือพ่อเขาไปอะไรเนี่ยนะไปหา ไปขึ้นไปบนเขาไปหา เหมือนกับไปหาของป่ามาช่วยครอบครัวแล้วก็เกิดเสียชีวิตขึ้นมา ลูกขึ้นไปตามหาพ่อ
จะมีอยู่คน
ก็ไปเจอ สัตว์ประหลาดมี
เหมือนลิงนะคะ
คล้ายๆรูปร่างเหมือนหมีหน้าตาเหมือนลิงแต่มี
อ๋อมีหาง
สี่หูอะไรเนี่ยนะ
มีขา
อะไรต่างๆเนี่ย
เคยเห็น มีด้วย
ก็เลยเอามาเลี้ยงที่บ้าน มันก็ไม่กินอะไรมีอยู่วันหนึ่งก่อไฟแล้วสะเก็ดไฟหรือถ่านนี่กระเด็นไป
ไป มีทอง
ไอ้แมงตัวนี้มันก็เลยกินถ่าน พอกินถ่านปุ๊บพรุ่งนี้เช้ามาถ่ายมาเป็นทอง
ใช่
โอ้
ใช่
ก็เอาถ่านไปให้กินกินเท่าไหร่ก็ถ่ายออกมาเป็นทองเป็นทองครอบครัวนี้ก็เลยรวยจนได้
สี่หูห้าตา
จนกระทั่งแบบ
เนี่ยที่เราปลูกไว้เลยว่า
ชื่อเสียงโด่งดัง
แมงมัน
ก็ทีนี้เขาก็มีเจ้าเมืองด้วยก็เลยมาเอาแมงสี่หูสี่ตาไปแต่ด้วยความโลภ
เอาที่ตายมา มา
ก็เลยคิดว่าท้องในแมงสี่หูสี่ตานี่
ไป บ่อย จน
น่าจะมีทอง
ผ่าเลย
ก็เลยผ่าเลย
ของ
ตาย
อืม เลยมีหมด
ไม่มีทอง
แย่จังคิดว่าในท้องจะมีทองเยอะ
ตายเลย
ใช่ก็เลยมาเป็นเขาเรียกสัตว์ในตำนานทางเหนือ
ชื่ออะไรนะ สี่หูห้าตา
ตอนนี้
ไม่ใช่
พระพิฆเนศเนาะอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเยอะละ
พระพิฆเนศพญานาค
มา
ท้าวกุเวรก็มีเยอะละ
เรือสัตว์
ก็ต้องสร้างสี่หูสี่ตาขึ้นมา เห็นไหม
การตลาดใหม่ป่ะ
ป๋าเทพก็อาจจะไปทำพิธีบวงสรวงเป็นพระ สี่หูสี่ตาก็ได้
บอกเลย
ใช่ไหม ได้นะ
ใช่
11 นิ้ว 11 นิ้ว
11 นิ้วอะไรประมาณนี้
11 นิ้ว
นะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือแนวทางของป๋านั่นแหละ ที่จะเป็นเกี่ยวกับ การสร้างบารมี สร้างอะไรต่างๆเนี่ยศาสตร์ทางเก้าก็คือศาสตร์เก่าๆเหมือนกับเหมือนน้องเขาเนี่ย
ไม่เหมือนลิง
นะครับ
เก่าๆของบรรพบุรุษโบราณ
ของบรรพบุรุษนะครับ โอเคเนาะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุป5ช่วงแล้วเดี๋ยวจะได้พักกินข้าว5ช่วงมีอันหนึ่งคือว่าอะไรนะเขียนเปลี่ยนบทละครชีวิตใหม่
ครับ
เปลี่ยนบท
เขียนเปลี่ยนบทละครชีวิตใหม่แล้วเราไม่ต้องไปรออย่างกับอันนี้61ตอนนี้ไม่มีแล้วนอกจากมีอายุเราเพิ่มไปอีกเป็น6ช่วงนะ6ช่วงนี้ก็อันนี้61ใช่ไหมแน่จะ81อะไรเนี่ยนะไม่รู้จะมีหรือเปล่า81
เพิ่มไป
หรือว่าอันนี้นี่61 71 81เนี่ย ยังไม่มีนะแต่มาว่าต้องหาให้ใครคิด ก่อนปีจะเกิดนี่เป็นอะไรเดือนวันเวลานาทีก่อนปีนี่จะเป็นอะไร
ก่อนปีเกิด
ก่อนปีเกิดนี่คืออะไรอ่ะ <laughs> ยังไม่มีนะเลย81ไปนี่ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรอันนี้ ก่อนปีเกิดนี่ไม่มีแล้วมีปีเดือนวันแล้วก็เวลานาที ก่อนปีเกิดนี่แต่มาก็เดี๋ยวให้ใครไปสอบค้นมาสักหน่อยว่าเป็นยังไงก่อนปีเกิด
กำลังอยู่วงล้อ
ฮะ อยู่วงล้อหรือว่าอยู่ในท้องแม่หรือเปล่า โอเคตอนนี้ขอ เดี๋ยวคนกำลังว่างนอนเนี่ยจะมาว่ามาแล้วอะไรนะสงสัยเมื่อคืนไม่ได้หลับแล้ววันนี้ตาเริ่มเบลอๆแล้วนะ เอาของคุณปาน มาดูเนี่ย จะได้สมอะไรนะ ได้เท่ากันหมดนะ20อะไรนะ19เท่าไหร่นะ
1973
1เอ้ย
93ค่ะ
นี่ก็จืดจาง
เขียนแหงนก็จะเลย
1973 12 09
12 09 09 1973 ไป01
01ค่ะ 01
01
01 01โอ้โห
วัน01ค่ะวัน01
อ่ะอันนี้01อ่ะ 01 ก็
ค่ะค่ะ
01
วัน01แล้วก็
เวลา
เวลา01 แล้วก็ 17ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ถูกแล้ว
12 01 เวลา
01 01เวลา01
01 01
0แล้วก็1แล้วก็
แล้วก็ 17ค่ะ
17 แล้วก็ 17 ครับ 17 นาที
หนึ่งเลยค่ะ
1973 11 01
พี่ป่านมีแต่หนึ่งกับศูนย์
25บวก8ได้เท่าไหร่
25 บวก
33
33ค่ะ
โอ้เลขต่างแบบ
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้โหเลขไม่ค่อยโอ้ย
สุดยอดเลยเหรอ
เลขอะไร
โอ้พี่ก็ 21
เหมือนมัน
ฮะ
จริงๆอ่ะ
011
ฮะ มีเลขอะไรออกมาไหมของเขาเลข2เห็นไหม
2 4
38112 29112 202แสดงว่าเขาเกิดมาในเพื่ออะไรนะ เพื่อเลข 2
ป่าเลขสอง
เลข2นี่เนี่ยมันสอบตกไหมอันนี้ก็สอบตกอีกอันนี้ก็ เนี่ยสอบตกสอบตกสอบตกโอ้โห2 2 2หมดเลย เพราะว่าเห็นไหมอันเนี้ยมันไม่มี2เลยไงครับมีแต่1 1 1 1 1 1 1 1 ข้างบนว่าต้องอ่อนนะอ่อนนะอ่อนนะถ่อมตนหน่อยถ่อมตนหน่อยอย่าไปแกล้งกันไปโอ้โหแบบว่าเขาจะเป็นผู้หญิงที่สตรีเหล็กนะเท้าสุอะไรนารีอะไรนะเท้าสุนารี
2 สองที่อ่อนน้อมแต่หนึ่งแข็ง
ฮะหนึ่งนี่แข็ง
ก็หมายถึงว่าพี่เกิดหนึ่งมาตลอดพอตัวเลขมาบวกกันมันก็เลยสอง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 
ที่จริงเนี่ยเราจะดูคนนี้เป็นผู้ชายมาเกิดเป็นผู้หญิงมาเกิดเราดูตัวไหน
ตัวสุดท้าย
เราดูในอดีตเนี่ยแสดงว่าอดีตเนี่ยคุณปานเนี่ย เป็นผู้ชายนะเป็นแม่ทัพนะเป็นหัวหน้าเป็นอะไรนะ
เออ
ยิ่งใหญ่นะเราสามารถที่จะมองดูเพราะเลขอดีตเป็นเลขหนึ่งเยอะแต่พอมาชาตินี้ปั๊บอ้าวเกิดมาเป็นผู้หญิง แต่นิสัยสันดานอดีตชาติที่เป็นผู้ชายยังมีอยู่เหลืออยู่ จะแบบว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งอันนี้รู้สึกไหมบางทีมันเหมือนว่าเอ๊ะเราไม่เป็นผู้หญิงนะทำไมเรา มันเหมือนกับผู้ชายอะไรทำนอง ใช่ไหมเนี่ยที่เลข2มันเยอะเห็นไหม3เนี่ยต้องปรับเห็นไหม3เนี่ยโอเคเลย แต่ตอนนี้มีอยู่35ตอนนี้อายุ50 50นี่อยู่ระหว่างนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อยู่43 49 50อยู่ระหว่างนี้แหละขึ้นมาแล้วโอเค สมมุติว่าเลข202บั้นปลายชีวิต <coughs> ตอนนี้เราจะไม่คุยอย่างอื่นเมื่อกี้ละเอียดไปแล้วนะเราจะมาคุยเนี่ย สมมุติว่าเราจะฝึกระยะเลขตัวนี้61 202นี่ความหมายคืออะไรนะเกษียณก่อนกำหนดสมมุติเรารับราชการเราทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอะไรเนี่ยนะเราจะมารออะไรนะรอ61ค่อยเกษียณ ตอนนี้เหลืออีก10ปี โอ้ยมันไม่อยากจะรอถึง61แล้ว เป็นไม่คิดไม่อยากจะรอแล้วเราจะขยับมัน เร็วหน่อยได้ไหม เราก็จะเอา61ตั้ง เราจะเอา61ตั้ง ลบด้วยเลข7นะ ลบด้วยเลข7 61ลบ7เหลือ50เท่าไหร่
6 7
54ใช่ไหม ใช่ไหม54ใช่ไหมโอเคเราว่า54เนี่ยเราเตรียมตัวแล้วตอนนี้50เราจะทำงานอีก4ปี จะทำอะไรก็ได้เลยที่จะไปเที่ยวจะไปสร้างอะไรมูลนิธิหรือจะไปสร้างโรงเรียนหรือว่าจะไปสร้างสำนักตำหนักเจ้าทรงสำนักอะไรหรือว่าจะไปสร้างอะไรบริษัทหรือว่าอะไรทีมงานของเราอะไรก็เนี่ยจะทำงานอีก4ปีพอละ พอ54ไปละไปอยู่ตรงไหน ไปปลูกกระต๊อบ อยู่มีแม่น้ำไหล สร้างกระต๊อบอยู่ตรงนี้ ปลูกผักปลูกหญ้าเหมือนกับใครนะ คุณสาเนี่ยมีอะไรนะมีทำสวนปลูกผักปลูกอะไรทุกมาทุกอย่างอยู่แบบสงบสงบอยู่แบบสันโดษสันโดษสันโดษ ไม่มาคิดไว้ไหม
อืม
อยากจะไปอยู่ วังน้ำเขียวหรือว่าเมืองกาญหรือว่าที่ไหนที่มันแบบว่าไม่พบไม่ปะไม่ผู้คนละอยู่แบบสงบสงบ อันนี้แหละเขาเรียกว่าอะไรนะ202เนี่ยเกษียณก่อนกำหนด แต่ถ้าเราว่ามันอะไรนะ มัน ไม่ละไม่ละมันรู้สึกว่ามันจะอะไรนะอีก54ไปเพราะมันรู้สึกว่าตอนนี้โควิดจะมารอบ4รอบ5เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงจะไปก่อนอีกได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะเราก็เอาลบ7แล้วเท่าไหร่ แล้วเท่าไหร่
4 5 6 7 7 47
47 47ใช่ไหมอ้าวอายุ47มันก็ผ่านไปแล้วทำไงดี ทำไง ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เอา7เนี่ยมาหารครึ่งได้ 3.5 54ลบ 3.5 เท่าไหร่
51.5
51.5 โอ้ไปได้เลยปีหน้า ไปหากระตงกระต๊อบไปสร้าง สำนักสร้างอะไรว่าอยู่เงียบๆสันโดษสันโดษอยู่แบบนั้นก็ได้
ใครคะ
ฮะ ใครอ่ะคุณ
ป่า
ปั่นคุณปั่น
เอาเจ็ดมาจากไหน
คุณปั่น
แถวบ้านมีนะ
คะเจ็ด
เนี่ยมาแต่มาเราก็คำถามอยู่นะว่าใครจะมาถามว่าเอา 7มาจากไหน
วงรอบ
เราบอกแล้วว่า7เนี่ยมันเป็นอะไรนะ
Lucky number
ไม่ใช่ lucky number 7เนี่ยเป็นสูตร
ไม่
นะ7นี่มันเป็นภาษาจีนว่าเทียนสู้
ทำเจ็ด
อะไรก็เจ็ด
เทียนสู้อะไรเทียนสู้นี่มันเป็นเลขสวรรค์น่ะ7วัน7ลุง7สี7จักระ7 7 7 7เราจะเปลี่ยนอันเนี้ยเราเขาเรียกว่าขยับมาใช้เลข7นะ แต่บางทีใช้เลข7แล้วก็มาหารได้อีกใช่ไหม หารสองหารสองไม่ใช่หารสองเอามาหารครึ่งก็ได้ 3.5 ก็ยังสมมติว่า <coughs> ถ้ามันเป็น51เนี่ยมันยัง51นี่มันยังอะไรนะ
มันเร็วมันช้าไป
มันยังช้าไปแล้วก็3มาหารอีกเป็น 1.75 1.75 51ลบ 1.75 ได้เท่าไหร่ใช่ไหมมันลบงี้ไหม ได้เท่าไหร่ ได้50เอ้ยได้49เท่าไหร่
49.75
ตรงนั้นมันต้องเป็น50.5ไหมคะอาจารย์
50.5
ไหนตรงเนี้ย
51.5
51.5 ถ้าเอา
ก็มันเป็น 54ไม่ใช่เหรอคะ
54ลบ 3.5 ได้
ลบ 3.5
อ๋อ
51.5 ถ้าเอา 51.5 ลบอะไรลบ7 1.75 นี่ได้เท่าไหร่
มันเกิน
ลบเหรอคะ
ลบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันต้องเป็น50.5ค่ะ
ต้องเป็น50.5 ไหมคะ
เหรอ ฉันไม่รู้ใครมาบอกแต่มาเนี่ย
มันรวมกันได้55
ถ้ามันได้ 55
<laughs> เอาไหม โอเคละ54ลบ 3.5
ลบ
เป็น
50
50.5 ใช่
50.5
เราคำนวณดูดีสิใช่ไหม
ใช่
ใช่อันนี้ใช่แล้วไม่รู้อาตมาก็ไม่ได้คิดหรอกเราบอกมาไงเราก็เขียนไป
50.5
ใช่ไหม 50.5 เอา 50.5 ไม่ต้องไปลบอีกละ
เขาบอกเองใช่
พอดีเลย
ร่วมกัน
ช่วงนี้พอดีเลยช่วงระหว่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมก็ ที่จริงอ่ะ อดีตที่เราจะรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรจะทำอะไรเนี่ยเราไม่ต้องรอแก สมมติว่า224อะไรนะ คุณอะไรเนี่ยคุณอะไร
เจือ
คุณเกียร์ <coughs> หรือว่าเห็นใครมี224ทั้งเนี้ยครับเดี๋ยวคุณชัยเห็นไหม คุณชัย224เราจะรออะไรนะรอ61ไปเราค่อยไปสร้างมูลนิธิไปสร้างทีมงานไปสร้างบริษัทไปสร้างโรงเรียนไปสร้างสมาคมไปสร้างอะไร รู้สึกมันจะแก่ไปไหมอายุ60ค่อยมาเริ่มสร้างเริ่มอะไรนะเริ่มทำอะไรนะบริษัทเริ่มทำอะไรมันจะไหวไหม ฮะ
ไม่เอาแล้ว
มันอยากไม่มันเหนื่อยแล้วนะมันต้องมาแบกภาระโอ้โหค่าก่อสร้างเมื่อก่อนสังเกตไหมเราปูนกระสอบละ60
ไม่เอาแล้ว
บาทตอนนี้ปูนกระสอบ60แต่สักอีก20 ปีไปแล้วโอ้โหเป็นไงปูนมันอาจจะกระสอบละ 200มันแพงขึ้นอีก
ใช่
เราไม่ต้องไปรอมันต้องเราจะสร้างอะไรเรารีบอะไรนะรีบสร้างเลยสมมติอันเนี้ยเห็นไหม ตอนนี้คุณ
38ค่ะ
38อยู่ระหว่างไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม 38อยู่ระหว่างเนี่ย21ถึง40แล้วก็ลบมา61ลบ54อันนี้อะไรนะ54ลบ7เหลือเท่าไหร่ เหลือ
47
47 47ใช่ไหม โอเค47ลบ7เหลือ
40
40ตอนนี้เขา38ถึงหรือยัง ยังไม่ถึงนะถ้าลบไปอีกมันก็เป็นอะไรนะ34ใช่ไหมเอาเราเอา7มาหารครึ่งเท่าไหร่
3.5
3.5 ได้40 30เท่าไหร่
2
36.5
36.5 เอ้ามันก็เลยไปอีกแล้ว
35.5ค่ะ
ฮะ
6 6 6
ใช่ 36.5 ใช่ไหม 36.5 โอเคแสดงว่า 36.5 มันเลยไปแล้วตอนนี้อายุ38แล้ว เอาไงดี เราเอา3มาหารครึ่งอีก เป็น 1.75 เท่าไหร่ ได้30 30 เท่าไหร่
38 38.25
.25
พอดีใกล้เคียงที่สุด
อันเนี้ยพอใจไหมว่าจะเริ่มทำปีนี้เลยจะสร้างปีนี้เลย ไม่ต้องรออะไรนะ40แล้วไม่ต้องรอ47ไม่ต้องรอ54ยังไงถึงเวลาแล้วเราก็ต้องทำเราทำวันนี้เลยไม่ดีเลย ตรงนี้แหละ เข้าใจความหมายไหม เนี่ยเรียนรหัสชีวิตเนี่ยกับที่โปรตื้อว่ามันกับหมอดูไม่เหมือนกันหมอดูเนี่ยเขาบอกว่า80นะ40 50เราจะเป็นเท่ากงเท่าแก่ เราก็รอรอรอจะเป็นเท่าแก่เมื่อไหร่เท่าแก่จะมาถึงก็รอนั่นนะ รอรอไปแต่รหัสชีวิตเราเปลี่ยนแปลงเราเลยเดี๋ยวนี้เลยวันนี้เลยเดือนนี้ปีนี้เลย แล้วก็ <coughs> หมายว่าถ้า สมมติว่าเนี่ยคุณเจีย ว่าคุณชัยเนี่ยมีมูลนิธิมีชมรมมีบริษัทตั้งแต่อายุเนี่ยสมมติว่าอันนี้อายุ38ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปเนี่ยปุ๊บดู โอ้โหอีกสักกี่ปีเนี่ย60ปีนี่โอ้โห บริษัทอะไรนะคุณเจียนี่ไม่ใช่ธรรมดาละโรงเรียนมูลนิธิหรือว่าอะไรก็อะไรที่เราฝันเราไว้เราอยากจะทำเนี่ยไม่ต้องรอ ลงมือทำเลยครับว่าทททเลยเนี่ยไหม เรียนรหัสชีวิตต้องเปลี่ยนตัวเองก็เหมือนกัน นี่ก็อาตมาเนี่ยนะอาตมามี200ใช่ไหม200อาตมาก็ตั้งเป้าไว้มานะตอนนี้อาตมา50นะ อาตมา จะทำไปถึง60หรือเปล่ารู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มเบื่อเบื่อแล้วโอ้หันหลังไป50เรามีแต่ทำประโยชน์ช่วยคนช่วยคนช่วยคนสอนสอน ตัวเราเนี่ยนิพพานรู้สึกว่าจะห่างไกลห่างไกลไปเรื่อยๆแล้ว เราจะทันไหมเนี่ยเราจะรอ60ค่อยมานี่ไหมบางทีตอนนี้อาตมาเร็วสุดเนี่ยอาตมาคิดอยู่นะอาตมาจะทำงานอีกสัก 4-5 ปีเนี่ย เนี่ยอีกสัก 4-5 ปีนะ ถ้า ไปไหนไปโน่นไปนี่นะให้มันจบเพราะว่าอาตมาตั้งเป้าไว้ ไป ให้ไปครบ7ทวีป อันนี้จะมาไปแล้ว5ทวีปออสเตรเลียเอเชียอเมริกาอะไรนะยุโรปนะเหลือแต่แอฟริกาแล้วก็อเมริกาใต้แล้วก็แอตแลนติก ยังไม่ได้ไป3ทวีปแต่ถ้าไปอเมริกาใต้ที่จริงอเมริกาใต้ปีที่แล้วเนี่ยพระเพื่อนอาจารย์หมีก็ไปแต่อาตมาไม่ไปเสียดายเดี๋ยวว่าจะไปอยู่แล้วก็แอฟริกาใต้ก็มีคนเชิญไปที่แอตแลนติกก็มีพระเพื่อนอยู่ที่วัดโน่นด้วยจะไปอยู่แต่ยังไม่มีโอกาสจัดเวลาสรรเวลาไม่พอเขาคิดว่าเนี่ยภายใน 2-3 ปีเนี่ยตั้งเป้าไว้ถ้าไป3ทวีปนี่จบแล้วก็ไม่อยากจะไปไหนละกลับมาแล้วคิดว่าตอนนี้จะเริ่มสร้างตำหนักเนี่ยมาอยู่ที่ตำหนักแล้วเมื่อเช้านี่เมื่อวานนี่มีอะไรนะสินแสมาคนหนึ่งไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ว่าส่งมาอาจารย์นี่กุฏิอาจารย์นะโอ้ไม่ได้นะกุฏิอาจารย์นอนนี่ป่วยนะอาจารย์ต้องไปสร้างกุฏิตรงนั้นแต่มาโดนอาจารย์3อาจารย์แล้วนะอาจารย์แรกจะมาสร้างกุฏิอยู่ตรงนั้นเขาว่า พระประธานหน้ากุฏิสร้างหน้าประธานอาจารย์สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยวัดอาจารย์สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์อยู่ไม่ได้เลยไม่ตายก็สึกไปแน่นอนโอ้ยอาตมาก็กลัวอาตมายังไม่อยากตายยังไม่อยากจะสึกนะ อาจารย์หลวงพ่อที่วัดศรีบุญเรืองอาจารย์ต้องอยู่หลังพระพุทธรูปเฉียงไป45 องศาเอาตรงไหนอาจารย์ท่านแนะนำให้อาตมาเลยก็มาสร้างตรงนี้ สร้างตรงนี้เสร็จอาตมาก็ยังไม่ค่อยได้อยู่นะอาตมายังอยู่หลังแดงนั่นอยู่ ยังไม่ค่อยอยู่เมื่อวานมีสินแสมาแล้วไม่บอกนะมีสินแสเก่งเหมือนกันนะอาจารย์ นี่สูตรของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยอาจารย์นอนอยู่เนี่ยต้องมุมอีกมุมหนึ่งรับรองได้ ตอนนี้อาตมาคิดแล้วเสร็จคอร์สนี้เดี๋ยวอาตมาจะไปหาอะไรนะบ้านน็อกดาวน์สักหลัง <laughs> กุฏิน็อกดาวน์ฮะ
ยกได้ ยกเคลื่อนที่ได้
อาตมาเอาแบบทันทีเลยนะเดี๋ยวทำไปเป็นนะอาตมาไม่นอนแล้วหลังแดงเลยเพราะเหนื่อยทำงานจะไปนอนโอ้ยถ้านอนหรือว่าก็กระดิกหางตื่นเช้ามาชงน้ำชาจิบน้ำชารดน้ำปุ๊บโอ้โหเงินไหลเข้ามาเทมาอาตมาก็ไม่ต้องไปไหนละอยู่นี่ค่ะ คนจะถอดรหัสเท่านั้นเท่านั้นอันนี้นะให้คนจะมาหาตัวต้องดูกันว่าใครมาเนี่ยไกลไม่ไกลหรืออะไรนะต้องนั่งรับตังค์อย่างเดียวอะไรนะเห็นไหมไม่ต้องรอ61ไปพักผ่อนสังเกตครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อบางทีเนี่ยกว่าจะได้พัก90บางทีก็ยังไม่พักเลยลูกศิษย์เอาไปทำงานไปรับงานไปหาเงินไปแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยบางทีก็สงสารเหมือนกันนะที่จริงอย่างกับอาตมาชอบอาจารย์เฉลิมชัยเหมือนกันเห็นไหม ตอนนี้ท่านสร้าง อะไรที่วัดร่องขุนมาแล้วเป็นไงบ้างสร้างเสร็จหมดแล้วนะพระที่ประเนตรพระอะไรตอนนี้คนจะมาให้ 2,000 ล้านให้ท่านไปสร้างแบบอันนี้ทำนองแบบว่าประเทศจีนว่าทำนองแบบที่วัดร่องขุนท่านว่าเอ้ยไม่เอาละเงินทองกูก็มีอะไรกูก็มีอะไรกูกินก็กินก็ไม่หมดใช้หมดแต่ก็อยากจะพักผ่อนบ้างเนี่ยทำงานมา 50-60 ปีตอนนี้อยากจะกินอยากจะเที่ยวอยากขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับวัยรุ่นจะไปอะไรก็ไปของแกเห็นไหมคือว่าบั้นปลายชีวิตไม่ใช่ว่าโอ้โหมันต้องเหนื่อยทำงานจนตายเลยไม่ใช่เห็นไหม202ก็พักผ่อนก่อนอะไรนะรีแลกซ์หรือว่าพักผ่อนหรือว่าเกษียณก่อนกำหนดอะไรนะสมมติว่า189เห็นไหมใครที่เป็น189เราอยากจะเป็นหมอดูเราอยากจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเราอยากเป็นคุณครูเราอยากจะเป็นเจ้าอาวาสเจ้าสำนักหรือว่าอะไรแล้วแต่ แล้วก็อะไรนะคิดแล้วเราจะไป61บวชอ่ะไต้หวันเนี่ยถ้าใครจะไปบวชพระจีนเนี่ย61เนี่ยเขาไม่รับบวชแล้ว ทำไมรับบวชเป็นภาระวัด จริงๆผู้หญิงผู้ชายภิกษุณีเขาไม่เอาแล้ววัดไม่เอาแล้วโอ้ตอนอายุ20-30ไม่มาบวชจะช่วยจัดวัดจัดพอ50-60ก็โอ้นั่งก็โอ้ยสวดมนต์ก็โอ้ยนั่งก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยวัดได้ผู้เขาจะต้องดูแต่ถ้าแข็งแรงจริงๆอย่างกับว่ายังช่วยตัวเองได้บางทีอนุโลม ต้องแต่บางต้อง <coughs> อาจารย์ที่เซ็นให้เนี่ยต้องแบบว่า การันตีอันนี้หน่อยแล้วก็บางทีต้องเคลียร์ภาระหน้าที่ลูกหลานอะไรให้เรียบร้อยบางที60ไปเนี่ยโอ้จะมาบวชจะมานี่ไต้หวันเนี่ยมันจะมีกฎเหมือนกันนะอายุเกิน60นี่เขาไม่รับละ ไม่รับบวชแล้วแต่ถ้า59ยังบวชได้อยู่เห็นไหมบางทีเหมือนกันหรือว่าไม่ใช่บวชหรือว่าจะปฏิบัติธรรมจะรออายุ50 60ค่อยไปนั่งภาวนาวันละ5ชั่วโมง3ชั่วโมงเดินจงกรมมันก็ไม่ไหวแล้วนั่งก็อวยลุกก็อวยนอนก็อวยไม่ได้หรือว่าเราจะรอ189เราจะสอนคนสอนธรรมะคนแก่ๆค่อยสอนมันก็ได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันอันนี้ไปเราจะถ้าเราได้ทำสัมผัสธรรมหรือว่ารู้จักเข้าใจสัจธรรมอะไรแล้วปุ๊บเราไม่ต้องรอตรงนั้นเราสอนเลยอายุ54อายุ47หรือว่าอายุลดมาอีกอายุ40หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเราพอใจตัวเลขไหน เข้าใจไหมไปเปลี่ยนละครชีวิตได้ไม่ต้องรอเหมือนกันตอนที่อาตมาความฝันอาตมาเนี่ยอาตมา303เนี่ยอาตมาฝันตั้งแต่เด็กๆเลยนะฝันอยากจะเป็นนักเทศน์อยากจะเป็นนักบรรยายอยากจะเป็นนักพูดนักอะไรแต่มาคิดอยู่เหมือนกันนะมาว่าจะอยากจะออกมาอายุสัก 60-70 ปีเนี่ยสัก 60-70 ปีค่อยออกมา <coughs> ออกมาสอนออกมาถ่ายทอดออกมาให้ความรู้คนออกมาอาตมาคิดตอนนั้นน่ะอยากจะออกมาสัก70เพราะเห็นว่าหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยท่านแก่ๆใช่ไหมออกมาบรรยายยังออกมาสอนคน ตอนหลังเนี่ย มาเรียนรหัสชีวิตป๊อบเนี่ย โอ้โห ถ้า 60-70 มานะเราเห็นไหมใครถ้า 60-70 อันนี้ถือว่าสุขภาพ70นี่แสดงว่า ดูแลสุขภาพดีนะใช่ไหมแต่บางทีคน 60-70 ไปไม่ไหวละ เนี่ยมารักษากับอาตมาหลายคนเลยโอ้เดินเราจัดไปกระดูกตรงแล้ว <coughs> อาทิตย์หนึ่งมาละ โอ้ยจับอันนี้เดินไปไม่ไหวละโอ้เนี่ย70จะค่อยมาสอนคนมันไม่ไหวละเราเริ่มเลยเนี่ยจะมาปฏิวัติออกมาตรงไหนอายุช่วง36 34 35 36ตอนนี้ ตอนนี้อาตมาออกมาสอนสมมติว่าอาตมาสอนปี36อาตมาสอนได้คน500คนได้ 5,000 คน พออายุประมาณ 40-50 คนอาตมาสอนได้ 10,000 คน เป็นไงบ้างลูกศิษย์อาตมาไปไหนก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเรามีลูกคน2คนเนี่ยเราปรารถนาหลังจากเราส่งเขาเรียนจบป.ตรีเขากลับมาเลี้ยงเรามาดูแลเราโอ้โหเราต้อง ใช้เวลานานเหมือนกันนะส่งเด็กส่งลูกส่งอะไรก็หลายแสนแต่อาตมาก็ต้นทุนไม่เยอะหรอกอาตมาสอนพวกเราเนี่ยสอนโปรตุ้ยไปแค่ตอนนั้นรุ่นโปรตุ้ยนี่ยังไม่เก็บสักบาทนะเรียนฟรีนะ รุ่นพวกเราเนี่ยยังได้เก็บตังค์เพิ่มขึ้นหน่อย เนี่ยสอนไปจบไปประมาณ500คนก็ดี1,000คนก็ดีปุ๊บโหต่อไปเนี่ยถ้ามีสัก10,000คนเนี่ยดีไม่ดีอาตมาไม่ต้องไปทำอะไรหรอกนั่งอยู่กับที่เอาวันนี้ตู่จีนมาแล้วยังไม่มีใครโอนตังมาเลยเนี่ย <laughs> ฝากบอกเลยเด้อ ตู่จีนถึงแล้วไงโอนตังมาให้อาจารย์หน่อยเด้อปีใหม่ Happy New Year หรือว่าอังเปาหนังไหลหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาเองเดี๋ยวเขาเอาอาจารย์ตู่จีนแล้วสมัครลูกศิษย์แต่ถ้าอยู่ไต้หวันเนี่ยลูกศิษย์จีนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะพอดีอาตมาลูกศิษย์ไทยจะเยอะมากกว่าไต้หวันทุกคนไต้หวันนี่น่าจะไม่ถึง100เพราะว่ามันเป็นเราอยู่วัดหลวงพ่อวัดอะไรเราจะทำงานจะเปิดคอร์สสอนเปิดอบรมเนี่ยมันไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะและคนไทยอยู่ในสายตาของคนจีนนะคนไต้หวันเนี่ยคนไทยเนี่ยไปไต้หวันเนี่ยจะเป็นในแนวในนามอะไรนะแรงงานลูกจ้าง เราขนาดเป็นพระเนี่ยเราก็เขามองเราก็เหมือนกับแรงงานเหมือนกันเราอยู่10 ปี20 ปีแล้วก็เป็นแรงงานทำโน่นทำนี่ทำตลอด อ๋อก็เลยเข้าใจเลยที่อาจารย์สอนรหัสชีวิตเนี่ยคุณอยู่ไต้หวันเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะ คนให้คนไต้หวันเนี่ยแล้วคุณต้องกลับมาเมืองไทยให้คนไทยยอมรับอ๋อตอนหลังอาตมาเลยดูเลยอ๋อเนี่ยวิกรมปกติก็เรียนจากไต้หวันนะมาสอนมาโอ้โหเนี่ยมาเปิดอมตะนครมาเปิดมาเปิดแล้วโอ้โหเนี่ยที่จริงเลยเข้าใจเลยอ๋อนี่ไงเขาบางทีสังเกตไหมคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยอเมริกายุโรปหรือว่าทางนั้นไปอยู่เถอะบางทีเป็นอะไรนะแม่บ้านลูกจ้างหมอนวดทำอาหารก็เนี่ยทำรวยมันก็รวยมันก็เนี่ยแต่มันก็มีขีดจำกัดอ่ะจะเป็นแบบเหมือนกับแจ็คมาเหมือนรวยสุดๆไม่ได้ แต่พอกลับมา